ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับแฟนเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับและช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีบายไก่ นันทกรนะครับ วันนี้พามาชมนะครับที่ดินนะครับ ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับจังหวัดสระบุรีนะครับผม เป็นที่ สวยงามวิวภูเขานะครับบรรยากาศ ดีเย็นสบายลมพัดเย็นสบายนะครับ เนื้อที่สิบเอ็ดไร่นะครับผมแปลงนี้นะครับ ราคา ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ สี่แสนห้าหมื่น บาทครับ นี่นะครับพื้นที่เป็นวิวภูเขานะครับ วิวภูเขาล้อมรอบนะครับมีเพื่อนบ้านรอบนะครับผม นี่นะครับ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับทุ่งสิริสมัยนะครับ ทุ่งดอกคอสมอสนะครับวัดถ้ำบ่อปลานะครับ วัดพระบาทน้อยนะครับแปลงนี้นะครับ อยู่ตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับจังหวัดสระบุรีครับ พื้นที่ไร่นะครับพื้นที่รอบๆก็ทำไร่กันนะครับไร่ข้าวโพดนะครับ เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับทำสวนนะครับ พักอาศัยบรรยากาศดีนะครับวิวภูเขาล้อมนะครับ นี่นะครับเพื่อนบ้านมีนะครับรอบนะครับผม ลมพัดเย็นสบายทั้งวันนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หกนะครับผมไก่ นันทกรนะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบๆนะครับจะเป็นวิวภูเขานะครับเหมาะสำหรับปลูกบ้านพักตากอากาศนะครับทำสวนนะครับทำบ้านสวนนะครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับลมพัดเย็นสบายทั้งวันแปลงนี้นะครับเนื้อที่สิบเอ็ดไร่นะครับ ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับตำบลพุแคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีครับผม มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านรอบนะครับไม่เปลี่ยวนะครับผม นี่นะครับ
ที่ดินของเราจะอยู่สุดถนนสาธารณะพอดีนะครับ ตรงเสาไฟฟ้าสุดท้ายพอดีนะครับ จะมาถึงแปลงที่ดินเราพอดีเลยนะครับ
สำหรับแปลงนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผม สนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก เก้า สาม หก อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพจซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีนะครับ และช่อง YouTube ซื้อขายที่ดินสวยๆราคาดีบายไก่ นันทกรด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ